Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone. Today we will learn about what can you do. What can you do meaning in Thai คุณสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับคำว่า can ก่อนนะคะ can แปลว่าสามารถหรือสิ่งที่ทำได้นะคะอ่ะอย่างเช่น bird can fly แปลว่านกสามารถบินได้นะคะ ส่วน can't นะคะย่อมาจาก cannot นะคะ can บวก not นะคะอ่ะอย่างเช่น he can't do homework แปลว่าเขาไม่สามารถทำการบ้านได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองแต่งประโยคนะคะ จากการใช้ can นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนหน้าสี่นะคะอ่ะในรูปนะคะเราจะเห็นได้ว่าเด็กผู้ชายนะคะว่ายน้ำอยู่นะคะ เราจะใช้แทนเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะว่า he นะคะว่ายน้ำภาษาอังกฤษเราเรียกว่า swim นะคะ ถ้าเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะสามารถว่ายน้ำได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า he can swim นะคะ แปลว่าเขาสามารถว่ายน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะไม่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า he can't swim แปลว่าเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ ต่อไปรูปเด็กผู้ชายนะคะ ปั่นจักรยานนะคะะปั่นจักรยานภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ride a bike อ่าถ้าเด็กผู้ชายนะคะในรูปนี้นะคะสามารถปั่นจักรยานได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า he can ride a bike แปลว่าเขาสามารถปั่นจักรยานได้นะคะ แต่ถ้าเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะไม่สามารถปั่นจักรยานได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า he can't ride a bike แปลว่าเขาไม่สามารถปั่นจักรยานได้นะคะ ต่อไปนะคะรูปผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงถูพื้นนะคะ เราจะใช้แทนเด็กผู้หญิงในรูปนี้นะคะว่า she นะคะถูพื้นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า mop the floor ถ้าเด็กผู้หญิงในรูปนี้นะคะสามารถถูพื้นได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า she can mop the floor นะคะ แปลว่าเธอสามารถถูพื้นได้นะคะ แต่ถ้าเด็กผู้หญิงในรูปนี้นะคะไม่สามารถถูพื้นได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า she can't mop the floor นะคะ แปลว่าเธอไม่สามารถถูพื้นได้นะคะ อ่าต่อไปนะคะรูปเด็กสองคนนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะ เราจะใช้แทนรูปเด็กสองคนนี้นะคะว่า they นะคะรดน้ำต้นไม้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า water the plants นะคะ ถ้าเด็กสองคนในรูปนี้นะคะสามารถรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า they can water the plants นะคะ แปลว่าพวกเขาสามารถรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ แต่ถ้าเด็กสองคนในรูปนี้นะคะไม่สามารถรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า they can't water the plants นะคะ แปลว่า เด็กพวกเขานะคะไม่สามารถนะคะรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ อ่าต่อไปรูปผู้หญิงล้างจานนะคะหลายใบนะคะอ่าล้างจานภาษาอังกฤษเราเรียกว่า wash the dish นะคะ ถ้าล้างจานหลาย ๆ ใบนะคะ เราจะเรียกว่า wash the dishes นะคะอ่าถ้าเด็กผู้หญิงในรูปนี้นะคะอ่าผู้หญิงในรูปนี้สามารถล้างจานหลาย ๆ ใบได้นะคะ เราจะใช้ประโยคว่า she can wash the dishes นะคะแปลว่าเธอสามารถล้างจานหลาย ๆ ใบได้นะคะอ่าแต่ถ้าผู้หญิงในรูปนี้นะคะไม่สามารถล้างจานหลาย ๆ ใบได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า she can't wash the dishes นะคะคำว่า dishes dishes นะคะ มีการเติม es ด้วยนะคะ เพราะว่าหลายใบนะคะอ่าต่อไปเด็กผู้ชายนะคะ รูปเด็กผู้ชายจัดที่นอนนะคะ เก็บที่นอนอยู่นะคะอ่ะเก็บที่นอนนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า make the bed นะคะอ่าถ้าเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะ สามารถเก็บที่นอนได้นะคะอ่าเราจะใช้ประโยคนี้ว่า he can make the bed แปลว่าเขาสามารถเก็บที่นอนได้นะคะ แต่ถ้าเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะ ไม่สามารถเก็บที่นอนได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า he can't make the bed แปลว่าเขาไม่สามารถเก็บที่นอนได้นะคะ ต่อไปรูปเด็กผู้ชายนะคะสองคนกำลังวิ่งอยู่นะคะ เราจะใช้แทนเด็กเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะว่า they นะคะ เพราะว่าสองคนนะคะวิ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า run นะคะถ้าเด็กผู้ชายสองคนในรูปนี้นะคะสามารถวิ่งได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า they can run นะคะ แปลว่าพวกเขาสามารถวิ่งได้นะคะ แต่ถ้าเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะไม่สามารถวิ่งได้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ว่า they can't run นะคะ แปลว่าพวกเขาไม่สามารถวิ่งได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้นะคะ ถ้าเราต้องการถามใครสักคนนะคะว่าเขาทำได้หรือไม่นะคะ ให้เราใช้ประโยคว่า What can you do นะคะอ่ะเขาก็จะตอบกลับมาว่า I can ตามด้วยคำกริยานะคะ ถ้าเราพูดถึงนะคะคนที่เป็นผู้ชายนะคะ ให้เราใช้ประโยคว่า What can he do นะคะะคู่สนทนาของเราก็จะตอบกลับมาว่า he can ตามด้วยคำกริยานะคะะถ้าเกิดคนที่เราถามนะคะเป็นผู้หญิงนะคะะให้เราใช้ประโยคว่า What can she do นะคะคู่สนทนาของเราก็จะตอบกลับมาว่า she can ตามด้วยคำกริยานะคะ ถ้าเกิดเราพูดถึงนะคะสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะคะ ให้เราใช้ประโยคว่า What can it do นะคะ คู่สนทนาของเราก็จะตอบกลับมาว่า it can ตามด้วยคำกริยานะคะ ถ้าเกิดเราถามบุคคลที่มีหลายๆคนนะคะสัตว์ที่มีหลายๆตัว สิ่งของที่มีหลายๆสิ่งนะคะ ให้เราใช้ประโยคว่า What can they do นะคะเขาก็จะตอบกลับมาว่า they can ตามด้วยคำกริยานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาฝึกสร้างประโยคคำถามและประโยคคำตอบจากรูปภาพ จากที่เราได้เรียนเมื่อครู่นี้นะคะอ่ะเริ่มข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง What can he do? อ่า He can swim นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ตอบด้วยนะคะอ่าต่อไปข้อที่สอง What can he do? He can ride a bike. อ่าต่อไปข้อที่สาม What can she do? She can mop the floor. ต่อไปข้อที่สี่ What can they do? They can water the plants. ต่อไปข้อที่ห้า What can she do? She can wash the dishes. ต่อไปข้อที่หกนะคะ What can he do? He can make the bed. ต่อไปข้อต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ What can it do? It can fly. The last ข้อสุดท้าย What can they do? They can run. อ่ะนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการสร้างประโยคนะคะการใช้ประโยคคำถามประโยคคำตอบนะคะเกี่ยวกับความสามารถโดยใช้ can และ can't นะคะอ่ะงานที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำ นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ฝึกสร้างประโยคคำถามและประโยคคำตอบจากรูปภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนใส่ลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ See you next time.